ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษหกส่วนแปดเท่ากับ เด็กๆก็หาตัวมาหารนะคะ หาจำนวนมาหารหกและแปดในที่นี้เราจะใช้สองในการหารก่อนนะคะ อ่า ก็จะได้เท่ากับเศษสามส่วนสี่ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่าเศษหกส่วนแปดเท่ากับเศษสามส่วนสี่ค่ะ ข้อที่สอง เศษสิบส่วนสิบสอง เราก็หาจำนวนที่หารสิบและสิบสองลงตัวนะคะ ในที่นี้ครูจะใช้สองก่อนนะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วยเลขคู่ค่ะ ศูนย์ก็ใช้สองหารลงตัวเหมือนกันนะคะ สองคูณห้าได้สิบ สองคูณหกได้สิบสอง เพราะฉะนั้นเศษสิบส่วนสิบสองก็จะเท่ากับเศษห้าส่วนหกค่ะ ข้อสามนะคะ เศษสิบห้าส่วนสิบแปด เศษสิบห้าส่วนสิบแปด เด็กๆจะใช้ตัวไหนเอ่ยในการหารคะ ในที่นี้ครูจะใช้สามนะคะ เพราะว่าสามหารทั้งสิบห้าและสิบแปดลงตัวค่ะ สามคูณห้าได้สิบห้า สามคูณหกได้สิบแปด นะคะ หารต่อได้อีกไหมลูก หารต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวไหนมาหารห้าและหกลงตัวนอกจากหนึ่งและตัวมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเศษสิบห้าส่วนสิบแปดมีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนหกค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เศษสิบหกส่วนยี่สิบสี่ เท่ากับเศษสิบหกส่วนยี่สิบสี่นะคะ หาตัวมาหาร จำนวนไหนเอ่ยที่หารทั้งสิบหกและยี่สิบสี่ลงตัวนะคะ ในที่นี้ครูจะใช้สี่นะคะ ใช้สี่ในการหารก่อนนะลูก สี่คูณสี่ได้สิบหก สี่อะไรได้ยี่สิบสี่คะ สี่ หกได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ทีนี้เศษสี่ส่วนหกเนี่ยยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมลูก เราก็หารต่อไปอีก โดยใช้สองในการหาร เพราะว่าสองหารทั้งสี่และหกลงตัว เราก็จะได้อะไรคะ สองคูณสองได้สี่ สองคูณสามได้หกนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะสรุปได้ว่าเศษสิบหกส่วนยี่สิบสี่เนี่ยเท่ากับ อ่า เศษสองส่วนสามแบบนี้นะคะ โอเคไหมลูก